บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งที่ ยี่สิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับมีข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรี รักษาการดังต่อไปนี้นะครับรัฐบาลเชิญชวนให้ส่วนราชการและประชาชนสวมเสื้อสีเหลืองในเดือนมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขณะที่รักษาการนายกรัฐมนตรีครับได้มีการสั่งการหลายประเด็นดังต่อไปนี้นะครับในเดือนมหามงคลครับขอให้ส่วนราชการร่วมกันแสดงความจงรักภักดีน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้นะครับขอให้หน่วยราชการและรัฐวิสาหกิจหน่วยงานความมั่นคงภาคเอกชนและประชาชนร่วมใจกันแต่งกายด้วยเสื้อสีเหลืองเพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและการแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับไปจนถึงวันศุกร์ที่ หนึ่ง สิงหาคมปีนี้ครับ
คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบแผนปฏิบัติการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติการแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองฉบับที่สองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และระยะ ห้า ปีต่อไปค่ะโดยได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทำโครงการและกิจกรรมต่างๆเพื่อดำเนินการตามแผนปฏิบัติการการแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองฉบับที่สองนี้ค่ะ ทั้งนี้นะคะได้ให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะได้รับการยกเว้นการปฏิบัติตามมติคณะรัฐมนตรีในวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดทำแผนระดับสามค่ะ ทั้งนี้นะคะปัญหามลพิษฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะเป็นวิกฤตเร่งด่วนที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนนะคะทั้งสถานการณ์สิ่งแวดล้อมตลอดจนเศรษฐกิจของประเทศค่ะ แผนปฏิบัติการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติการแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองฉบับที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึง เจ็ดสิบ และระยะ ห้า ปีต่อไปนะคะก็ได้ผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติแล้วนะคะเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะซึ่งก็จะมีวัตถุประสงค์ในการยกระดับมาตรการแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองในทุกๆมิตินะคะโดยที่จะให้ความสำคัญกับการป้องกันและควบคุมมลพิษทางอากาศจากแหล่งกำเนิดค่ะโดยจะเน้นการพัฒนาเครื่องมือและกลไกต่างๆค่ะซึ่งแผนดังกล่าวนะคะประกอบไปด้วย ห้า มาตรการหลักค่ะ มาตรการแรกค่ะก็คือมาตรการในพื้นที่เมืองนะคะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสามภาคส่วนด้วยกันก็คือภาคคมนาคม ภาคอุตสาหกรรม และภาคเมืองค่ะ ในส่วนของภาคคมนาคมจะเป็นการเน้นการมุ่งเน้นการลดการระบายมลพิษจากยานพาหนะ การกำหนดพื้นที่ควบคุมพิเศษ การส่งเสริมยานพาหนะมลพิษต่ำ หรือขับเคลื่อนด้วยพลังงานสะอาดนะคะ รวมไปถึงการกำหนดอายุการใช้งานการพัฒนาระบบขนส่งทางบกและทางรางค่ะ ภาคอุตสาหกรรมค่ะจะเป็นการมุ่งเน้นการใช้เชื้อเพลิงเครื่องจักรและกระบวนการผลิตที่ก่อให้เกิดการระบายมลพิษต่ำ และภาคเมืองนะคะ จะเป็นการมุ่งเน้นการวางผังเมือง การออกแบบเมือง การส่งเสริมการใช้พลังงานแสงอาทิตย์หรือพลังงานสะอาด และการควบคุมฝุ่นที่เกิดจากการก่อสร้างค่ะ ข้อสองค่ะ มาตรการในพื้นที่ป่าค่ะ จะเป็นการมุ่งเน้นการบริหารจัดการการเผาในพื้นที่ไฟไหม้ซ้ำซากค่ะ สาม มาตรการในพื้นที่เกษตรกรรมค่ะ จะเป็นการมุ่งเน้นการบริหารจัดการกับปัญหาการเผาและแหล่งกำเนิดมลพิษทางอากาศสำหรับพื้นที่เกษตรกรรมค่ะ มาตรการที่สี่นะคะ มาตรการมลพิษข้ามแดนค่ะ จะเป็นการมุ่งเน้นการใช้มาตรการการประสานความร่วมมือ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และกำหนดความรับผิดของผู้ก่อ ซึ่งก่อให้เกิดหรือร่วมก่อให้เกิดมลพิษอากาศข้ามแดนค่ะ มาตรการที่ห้านะคะ จะเป็นมาตรการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการ ซึ่งก็จะเป็นมาตรการเสริมเพื่อให้การดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหามลพิษมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งแผนฉบับที่สองนี้นะคะ ก็จะเป็นการปรับจากแผนแรกที่มีเพียงสามมาตรการค่ะ โดยจะมีการใช้กลไกสามระดับในการขับเคลื่อนมาตรการทั้งหมดนะคะ ก็จะได้แก่กลไกระดับชาติ กลไกระดับกลุ่มแบบข้ามเขต และกลไกระดับพื้นที่ค่ะ
เรื่องของวิธีการคำนวณประโยชน์ที่ได้รับหรือที่ต้องเสียไปจากการค่าเงินค่าทดแทนที่ต้องลดหรือเพิ่มขึ้น ของการ เวนคืนที่ดินตามสถานที่ภาพที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับวันนี้กระทรวงการคลังนะครับเสนอนะครับ ขอความเห็นชอบนะครับ คำนวณประโยชน์ที่ได้รับที่ต้องเสียไปจำนวนเงินค่าทดแทนที่ต้องลดลงหรือเพิ่มขึ้นและก็ให้หน่วยงานรัฐนะครับนำวิธีการคำนวณตามข้อที่หนึ่งที่เสนอนะครับเพื่อประกอบการกำหนดเงินค่าทดแทนการเวนคืนอสังหาริมทรัพย์นะครับเพื่อให้เกิด ความเป็นธรรมแก่ประชาชนผู้ถูกเวนคืนในสังคมต่อไปนะครับสาระสำคัญนะครับพรบว่าด้วยการเวนคืนที่ได้มาซึ่งอสังหาริมทรัพย์พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครั้งนี้นะครับมีวัตถุประสงค์แห่งการเวนคืนได้การกระทำที่ดินที่เหลืออยู่ในแปลงเดียวกันนั้นที่มีราคาสูงขึ้นให้เอาราคาที่สูงขึ้นนั้นหักออกจากเงินค่าทดแทน แต่ไม่ว่ากรณีจะเป็นประการใดจะหักออกไม่เกินร้อยละห้าสิบนะครับส่วนที่ดินที่อยู่ในแปลงเดียวกันที่มีราคาลดลงก็ให้กำหนดเงินค่าทดแทนสำหรับที่ดินที่มีราคาลดลงให้แก่ผู้ที่ได้เสียหายนะครับ ต่อมานะครับคณะกรรมการได้มีการจัดการประชุมคณะกรรมการจะทำร่างกฎหมายลำดับรองตามกฎหมายว่าด้วยการเวนคืนและได้มาซึ่งอสังหาริมทรัพย์ครั้งที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อพิจารณากำหนดเนื้อหาและรายละเอียดของวิธีการดำเนินประโยชน์เพื่อที่ได้รับที่ต้องเสียไปจากเงินค่าทดแทนที่ต้องลดลงหรือเพิ่มขึ้น โดยมุ่งหมายมุ่งเน้นให้มีสาระสำคัญครอบคลุมและสอดคล้องกับภารกิจของหน่วยงานต่างๆและเป็นมาตรฐานกลางสำหรับหน่วยงานต่างๆที่จะนำไปช่วยร่วมกันต่อไปในการประชุมมติเห็นชอบนะครับกำหนดให้การคำนวณดังกล่าวเนี่ย มีการสาระสำคัญดังนี้นะครับอันที่หนึ่งนะครับที่ดินหรือหรือการเวนคืนที่มีราคาสูงขึ้นจะต้องมีลักษณะสภาพทำเลที่ดีขึ้นด้วย หรือใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นด้วยหรืออันทำให้ที่ดินนั้นมีราคาสูงขึ้นจากราคาที่กำหนดไว้อาทิเช่นที่ดินก่อนถูกเวนคืนไม่ติดถนนหรือคลองชลประทานแต่หลังจากเวนคืนทำให้ที่ดินแปลงนั้นติดถนนหรือคลองชลประทานหรือที่ดินก่อนถูกเวนคืนติดถนนขนาดเล็กแต่หลังจากเวนคืนทำให้ที่ดินแปลงนั้นติดถนนขนาดใหญ่หรือมีการปรับปรุงให้ดีขึ้น หรือแม้กระทั่งข้อที่สองนะครับเป็นการกำหนดที่ดินที่เหลือจากการเวนคืนแต่มีราคาลดลง ต้องมีลักษณะและสภาพทำเลที่ตั้งด้อยลงหรือใช้ประโยชน์ได้ลดลงเช่นกันนะครับอันที่ทำให้ที่ดินนั้นมีราคาลดลงจากเดิมที่กำหนดไว้หากดำเนินกิจการตามวัตถุประสงค์แห่งการเวนคืนแล้วเสร็จเช่น ที่ดินบางส่วนที่อยู่ในบริเวณแบบก่อสร้างหรือทางยกระดับหรืออยู่บริเวณคอสะพานหรือทางขึ้นลงสะพาน หรือ ที่ดินที่มีรูปแบบที่ดินที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมจากสี่เหลี่ยมกลายเป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมคางหมูหรือหลายเหลี่ยมเสียรูปทรงการใช้ประโยชน์หรือจะเป็นที่ดินที่มีรูปลักษณะแปลงที่มีความแคบลึกหรือลดหรือเนื้อที่ลดลงนะครับเป็นต้นนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ ก็ทางการประชุมก็ได้มีผ่านมติคณะกลั่นกรองนะครับคณะที่สองในวาระประชุมครั้งที่หนึ่งทับหกแปดเมื่อวันที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมติครม.ก็เห็นชอบนะครับให้ดำเนินการตามนี้นะครับส่วนเนื้อหารายละเอียดข้อมูลสาระสำคัญ เดี๋ยวจะส่งให้ทางพี่น้องสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรื่องที่สองครับ วันนี้ครับเป็นการมีการทบทวน แนวทางการประเมินของผู้บริหารหน่วยงานของภาครัฐนะครับวันนี้สำนักงานกพนะครับเสนอครม.นะครับพิจารณาขอความเห็นชอบในการทบทวนกรอบแนวทางการประเมินของผู้บริหารงานหน่วยรัฐนะครับ อันที่หนึ่งนะครับคือเป็นการประเมินผลการปฏิบัติราชการตั้งแต่รอบประเมินที่หนึ่งประจำปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจนถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับกำหนดให้มีการประเมินในมิติด้านผลสัมฤทธิ์ขอการดำเนินในการวาระเร่งด่วนหรือภารกิจที่ถูกมอบหมายเป็นพิเศษเพิ่มขึ้นนะครับ ประกอบด้วยตัวชี้วัดสองตัวที่นำเสนอนะครับหนึ่งคือตัวชี้วัดของการเบิกจ่ายงบนะครับโดยให้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ กับตัวชี้วัดที่สองคือการดำเนินการวาระเร่งด่วนหรือภารกิจที่ถูกมอบหมายเป็นพิเศษนะครับแล้วก็มองว่ามีค่าน้ำหนักอยู่ที่ไม่เกินร้อยละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดมีนะครับอันที่สองนะครับขอมอบหมายให้ทางกพ.เป็นผู้พิจารณากำหนดหรือปรับปรุงแนวทางการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการพลเรือนสามัญผู้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงหรือเทียบเท่านะครับให้มีความเหมาะสมโดยไม่ต้องเสนอครม.พิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยเนื้อหาสำคัญของหัวข้อในครั้งนี้นะครับเดิมครม.นะครับมีมติวันที่สิบสี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ให้เห็นชอบกรอบแนวทางของผู้ประเมินของหน่วยงานภาครัฐตามที่สำนักงานกพ.เสนอมาแล้วนะครับโดยประเมินส่วนใหญ่ก็จะเป็นในลักษณะสองมิติมิติที่หนึ่งก็คือมิติด้านผลสัมฤทธิ์หรือ performance นะครับโดยให้น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนมิติที่สองก็คือจะเป็นมิติของด้านสมรรถนะหรือ competency นะครับที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในครั้งนี้นะครับมีการเสนอต่อกบล.ให้มีการกำหนดตัวชี้วัดเพิ่มเติมคือการเบิกจ่ายงบซึ่งเป็นตัวชี้วัดบังคับและเป็นกำหนดค่าน้ำหนักร้อยละสิบไว้ในมติการประเมินผลด้านผลสัมฤทธิ์ขอนะครับแล้วก็มีมอบหมายให้กรมบัญชีกลางและสำนักงานกพรนะครับพิจารณาแนวทางประเมินปฏิบัติราชการของหัวหน้าหน่วยเจ้าที่ของงบตามที่คณะกรรมการติดตามเร่งรัดการเบิกจ่ายงบต่างๆและการใช้จ่ายของภาครัฐเสนอนะครับและก็ได้แจ้งเวียนเอกสารเหล่านี้เมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วทางสำนักงานกพ.จึงเห็นควรให้มีการทบทวนมติครม.ในวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ในส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อต้องการสอดคล้องและปรับสถานการณ์และบริบทการปฏิบัติงานของราชการปัจจุบันให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นและสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับเพื่อการขับเคลื่อนตามนโยบายของรัฐบาลและก็ปฏิบัติภารกิจในส่วนของราชการให้บรรลุตามเป้าหมายสำเร็จได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับทั้งนี้ทั้งนั้น ที่วันนี้ที่คณะรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ได้มีการประชุมหารือเพิ่มเติมนะครับและก็มีมติสรุปออกมาว่าอยากจะให้ทางกพ.นะครับยึดของปีหกแปดเหมือนเดิมก่อนในปีหกแปดในครั้งนี้นะครับส่วนการพิจารณาการปรับเปลี่ยนเกณฑ์ตัวชี้วัด การเบิกจ่ายงบให้ไปใช้ของปีพิจารณาของปีหกเก้านะครับ เรื่องที่สามนะครับก็จะเป็นเรื่องของการแต่งตั้งนะครับวันนี้นอกเหนือจากทางท่านรองสันติการพูดแล้วก็ยังมีอีกหลายกระทรวงเช่นกันนะครับวันนี้ขออนุญาตเริ่มต้นด้วยที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับวันนี้นะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับนำเสนอแต่งตั้งนายวินะ โรจน์ทรัพย์ส่งสุขนะครับอธิบดีกรมตรวจบัญชีสหกรณ์นะครับให้ดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทดแทนตำแหน่งผู้ดำรงตำแหน่งที่จะเกษียณอายุราชการตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไป นะครับ ท่านที่สองนะครับ ก็จะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังนะครับ เสนอแต่งตั้งนายพลจักรนิ่มวัฒนานะครับข้าราชการพลเรือนสามัญนะครับตำแหน่งเดิมคือรองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจหรือสครนะครับเปลี่ยนให้ลงปรับให้ลงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาด้านนโยบายยุทธศาสตร์ของสปกคแทนครับมีผลตั้งแต่วันที่หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไป ท่านที่สามนะครับวันนี้ก็กระทรวงการท่องเที่ยวครับก็เสนอแต่งตั้งนะครับนายพัฒพงศ์พงศกุลนะครับข้าราชการพลเรือนสามัญตำแหน่งรองอธิบดีกรมพลศึกษานะครับให้ดำรงตำแหน่งผู้ตรวจกระทรวงสำนักปลัดกระทรวงนะครับ กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเพื่อทดแทนตำแหน่งที่ว่าง ตั้งแต่วันที่ทรงกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมตั้งแต่เป็นต้นไปนะครับ และท่านสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นการเสนอแต่งตั้งของข้าราชการ การเมืองนะครับของทางกระทรวงพาณิชย์นะครับวันนี้ก็เสนอแต่งตั้งสองท่านนะครับท่านแรกคือนายพีรวัฒน์สมวงศ์นะครับให้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านสุชาติชมกลิ่นนะครับและอีกท่านหนึ่งคือจ่าเอกยศสิงห์เหลี่ยมเลิศนะครับให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เช่นกันนะครับของท่านสุชาติชมกลิ่นนะครับและนี่คือทั้งสามเรื่องในวันนี้ครับ
กับเรียนท่านสื่อมวลชนนะครับในการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งที่สามสิบที่จะมีขึ้นในวันอังคารหน้านะครับเลื่อนเวลาไปเป็นเวลา สิบสามนาฬิกาตรงนะครับที่ตึกบัญชาการหนึ่งชั้นห้าเนื่องจากในวันดังกล่าวนั้นจะมีงานสโมสรสันนิบาตที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับจึงแจ้งท่านสื่อมวลชนให้ทราบว่าการประชุมครม.จะเริ่มต้นในวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้ในเวลา สิบสามนาฬิกาครับและทั้งหมดนี้คือการแถลงข่าวของการประชุมคณะรัฐมนตรีประจำวันนี้นะครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ